สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ วันนี้ เอ็ม ครบ หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะคะทุกคน ก็เลยประมวลภาพของเจ้าของช่องหน่อยนะคะทุกคน อ่า เจ้าของช่องเขาจากเราไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยน้ำตาไหล โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ตอนที่เขามาอยู่กับเอ็มใหม่ๆนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เขาเป็นแมวยังแบบไม่เป็นสาวเต็มตัวนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็ท้องมา ท้องมาเขาก็นี่เลยค่ะ หูก็เป็นแผลอะไรก็เป็นแผลนะคะ ทุกคนเอ็มก็พาเขาไปหาหมอแล้วก็เอายาทาให้เขาแล้วเขาก็คลอดลูกมาสามตัวนะคะ ทุกคนลูกเขาแข็งแรงหมดทุกตัวค่ะ แต่ว่าไปอยู่บ้านลูกค้านะคะ ทุกคนเขาสบายดีแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย อ่าเขาเป็นไข้หัดรักษาไม่ทันนะคะ ก็เลยรอดอยู่สองตัวจนบัดนี้นะคะ เจ้าของช่องเราก็ อ่า เขาจากเอ็มไปตอนที่เอ็ม ชั่วโมงครบพอดี สี่พัน ค่ะ เล่าไปน้ำตาไหลนะคะทุกคน คลิปนี้ แต่ก็นึกถึงเขา ก็เลย หนึ่งหมื่น ซับแล้ว ก็เลยแบบว่า เอารูปภาพกับลูกของเขามาให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ เอ็มอาจจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะคะทุกคน เพราะว่า นึกถึงเจ้าของช่องเนาะ ลูกเขาน่ารักทุกตัว ทุกคนสีสวย อ่า เจ้าสีนวลเป็นแมวที่น่ารักค่ะเนี่ย ลูกๆเขาน่ารักหมดทุกตัวเลยค่ะ แข็งแรงทุกตัว น่ารักสามตัว ชาย ชายสองหญิงหนึ่งนะคะ ทุกคน เขาเลี้ยงลูกเก่งมาก สีนวลเป็นแมวที่รู้เรื่อง พูดจารู้เรื่องมาก รู้ภาษา อ่า วันนั้นเขาไปแอบคลอดที่ในโพรง อ่า ที่ว่าบ้านลูกบ้านเพื่อนบ้านอีกบ้านหนึ่งค่ะ ทุกคนเราก็ไปเอาเขามาเนาะ ไปเอาเขามาเลี้ยงที่นี่เลย แต่เขาก็มากินข้าวที่นี่ วันนั้นเขาจะคลอดที่นี่ แต่คนเยอะเขาก็เลยต้องไปหาที่คลอดเงียบๆของเขา อ่า นี่ค่ะทุกคน เป็นภาพน่ารักของลูกๆเขานะคะ วันนี้ครบหนึ่งหมื่นซับ เอ็มก็เลยว่าประมาประมวลภาพของเจ้าของช่องหน่อยนะคะ ทุกคน พูดอะไรไม่ค่อยออกนะคะทุกคน เพราะว่าคิดถึงเขา เป็นช่องที่เปิดแบบว่ามีเขาเข้ามา เอ็มก็เลยได้เปิดช่องเนาะ เป็นช่อง ซี เอ็ม สีนวลแมวจร แต่เอ็มก็เขียนว่าหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตเนาะ ทุกวันนี้ ก็ขอบยังนึกถึงเขาทุกวันค่ะ ทำบุญตักบาตรอะไรให้เขาเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะทุกคน เอ็มก็พูดอะไรได้ไม่เยอะนะคลิปนี้เพราะว่ามันพูดแล้วน้ำตาไหลเนาะแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นรูปภาพสีนวลนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้ช่องเอ็มสีนวลตลอดนะคะทุกคน และช่องสีนวลนี่ก็คือจะเป็นช่องชื่อเขาตลอดค่ะจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนนะคะ ถึงเจ้าของช่องไม่อยู่แต่เราก็ยังมีน้องแมวจรตัวอื่นที่เราดูแลเขาอยู่นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้เอ็มก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะเอ็มออกไปข้างนอกเอ็มก็ต้องมีอาหารหมาอาหารแมวติดไว้ในรถเสมอ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ขอแค่นี้นะคะทุกคนเพราะว่าพูดอะไรไม่ค่อยออกนะน้ำตาไหลคิดถึงเจ้าของช่องค่ะ ลูกๆเขาก็น่ารักตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วค่ะทุกคน เขาไปอยู่สบายอยู่แบบว่าไม่ต้องเป็นลูกแมวจรค่ะทุกคน เอ็มก็ประกาศหาบ้านให้เขานะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ดูแลเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้เอ็มมาตลอดค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า